ผมอยากจะทราบบรรยากาศที่น้องสาได้ไปครับ ช่วยเล่าบรรยากาศ
ค่ะ
นี่เห็นโพสไอจีแบบว่าเดิน
ให้ทุกคนได้ฟังหน่อยครับ ทุกคนโพสต์กันสนุกมากไอ้คนไม่ได้ไปก็ทำตาปริบๆ
เขาไปกันหมดเลยนะปัทมาก็ไป
ทุกคนครับแต่คนหน้าฝรั่งไปอย่างนั้นนะครับ
พี่กิ๊กมายุรินก็ไป
คุณก็ต้องไปอ่ะคุณ
คุณอัครพันธ์ไปคุณแพนเค้กไปคุณน้ำผึ้งไป สาไปคุณอัพไป
เอาเข้าเรื่องเลยเหรอ
โอ้เขาไปกันคุณจารมีก็ไปนะเขาก็ไปกันหมด
พูดแล้วยิ่งอิจฉา
ก็ไป
เออ ใครนะ
เออ
ใครนะ ก็จริงๆจะบอกว่าที่เวียนนาสนุกค่ะ
หนาวไหมตอนนั้นครับ
ร้อนมากค่ะเพราะว่าช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นคือปีนี้เราแจ็คปีที่แล้วที่เราไปถ่ายกันเราแจ็คพอตมากคือไปเจอ heat wave พอดีคือคลื่นความร้อนมันเข้ามาพอดีจากคุณอัครพันธ์จากผิวสีเข้มกลายเป็น
อะไรนะไมโครเวฟเลยนะ
heat wave ไม่ใช่ไมโครเวฟ หล่อแล้วยังตลกอีกนะเรานะคุณอัครพันธ์จากผิวสีเข้มกลายเป็นเข้มมาก
แก ครับ
คือก่อนหน้านี้กว่าสาจะไปเจออัครพันธ์เนี่ยมันก็ผ่านไปประมาณสักเกือบอาทิตย์หนึ่งเจออัครพันธ์ที่เวียนนาก่อนที่ คุณไปมิวนิกมาแล้วไปเฮาส์แลนด์มาแล้วใช่ไหมคะตอนแรกก็เห็นจากไอจีอุ้ยอัครพันธ์ดูเข้มขึ้นเป็นห่วงพอเจอหน้าเพื่อนปุ๊บอุ้ยนี่มันเขียวแล้วล่ะ คืออากาศมันร้อนนะคะแต่ว่าบรรยากาศการถ่ายทำเราสนุก ชิลๆแล้วก็เลิกกองค่อนข้างเร็วพอเราเลิกกองปุ๊บเราก็ไปดงดินเนอร์อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ชิลๆอ่ะอุ้ยมีความสุขขนมอร่อยมากใช่ไหมคะร้าน ซักเกอร์ใช่ไหมคะที่โรงแรมซักเกอร์อร่อยมาก
นี่อะไรเนี่ยบัฟกันอยู่อ่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศมันสนุกจริงๆแล้วก็บรรยากาศดีแล้วก็ดีใจที่คุณผู้ชมชอบหลายๆคนเวลาที่สาตามอ่านทวิตถ้าใครเล่น
เออ
Twitter เนี่ยจะรู้ว่าสาเนี่ยจะเล่นสดตลอดเวลาที่ละครเรา on air ก็จะได้คุยกันตลอดก็บรรยากาศทุกอันก็จะเป็นสถานที่จริงเกือบทั้งหมดนะคะ
พูดถึงทาง location เมืองนอกแล้วนะครับเรามาพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำใน location เมืองไทยกับพี่กรมครับเป็นยังไงบ้างครับพี่กรมครับ
ชอบครับที่เนี่ยครับ
ครับ
ที่นี่คือ ที่เนี่ยนะที่เราอยู่กันตรงเนี้ยนะครับ
ครับ
บรรยากาศตอนที่เรามาตอนนั้นอากาศเย็นเย็นสบาย่มาก
ใช
หนาวมาก
คือทำให้คนที่เวียนนาเนี่ยสามารถอิจฉาเราได้เลยอ่ะ
เอาเลยครับคราวนี้ปั๊บกันเลยครับ
แล้วก็คนที่มาเนี่ยมีไม่กี่คนมีแค่พี่น้ำผึ้งมาป่ะมาป่ะแต่มาตอนร้อนแล้วใช่ไหม
ไม่มาตอนเย็น
อ๋อเหรออ๋อ มาวันนั้นเขาฉากกับผมฉากหนึ่งที่เรายืนริมระเบียงกันใช่ไหมแน่
เอาแล้วไง
แต่คำถามคือเย็นกี่วัน
นะ เย็นทุกวันมาทุกวันเย็นทุกวัน
ใช่
แล้วก็มีม้าอะไรมาวิ่งกับ
ขนาดวันนี้เรายังสองคนยังหนาวเลยเนาะ
แต่ตอนนี้คือเราเริ่มเปลี่ยนเข้าหน้าร้อนแล้วไง
หนาวสินี่ใส่มาท่านแน่นขนาดนี้
เหรออ๋อใช่ใช่เย็นเย็น
อยู่ที่นี่จะเย็นกว่าที่อยู่ที่เ
อื
ใช่
ม
แล้วก็อาหารที่เนี่ยอร่อยมากเราก็แบบถ่ายเสร็จแล้วก็แวะไปร้านไปไร่องุ่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่สำคัญเนาะเราไม่ต้องแบกกล้องแบกอะไรเหมือนพี่อ๋อมที่อยู่
ใช่นี่พระเอกเขาต้องแบกกล้องเองนะรู้ป่ะมือหนึ่งหิ้วแบตเตอรี่มือหนึ่งหิ้วกล้องอ่ะ
เออน้อยกล้อง เออ เออ
แล้ว
เออคุณอ๋อมอย่าซนครับ
บางครั้งต้องแต่งหน้าเองด้วยหรือเปล่า
ตรงนู้นต้องแต่งหน้าเองครับ
ของเรามีช่างแต่งหน้าแต่งให้เราสบายมากและเห็นไหมฮะสถานที่ถ่ายทำนะครับสวยงามไม่แพ้เวียนนาเลย
อืม ใช่ อืม
ว่างๆก็สามารถมา
จะถามว่าอิจฉาไหมฝั่งนู้น
ฮะ
ก็อิจฉา
หาป่ะ
ก็อิจฉา
ไม่ใช่เฮ้ยตอนนั้นรู้สึกพี่อูไปญี่ปุ่นหรือไปอะไรสักอย่างหรือเปล่า
<laughs> ทำไมวะ
ตอนที่เขาไปเวียนนากันพี่อูไปเที่ยวต่างประเทศไม่ใช่เหรอตอนนั้น
เต็มที่คือพม่าครับ
พม่าเออใช่พี่อูไปพม่ามา
เออ ใช่
ไม่ใช่ตอนนั้นไป ไหนไม่รู้สักที่อื่น
เออสามคนนั้นสนใจหน่อยนะครับ
ภรรยา ครับครับเขาเรากำลังเล่าให้ฟังไงเขาก็ไม่ค่อยอิจฉา
อ่า อาคราวนี้พูดถึงความประทับใจนะครับ
ใช่นะฮะ
ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพระองค์เจ้า อ่ะ
พระเจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสนะครับ
ครับพระราชาธิดาดามาศเนี่ยพูดถึงความประทับใจของแต่ละคนหน่อยนะครับ
งั้นไม่อยู่กับผมเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยนะฮะก็พระองค์นะครับก็ทรงเมตตามากเลยนะครับแต่ละครั้งที่มา
กับพระองค์หญิง ครับผม
ได้ร่วมงานกับท่านได้มา ในวันที่ท่านเสด็จนะครับก็จะได้ผลพลอยได้
อร่อยเนาะเออ
อร่อย
ครับ
แต่ว่าจะไม่ค่อยได้ ไปไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยพูดอ่ะแต่ดีใจชอบอยู่ลึกๆในใจครับ
อืมน้องสานะครับ
ครับ
ได้มีโอกาส
สาเข้าฉากกับพ